ท่านผู้ชมคะสถานีมีดีมาบอกในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของเรือดำน้ำนะคะหลายท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเรามีวันเรือดำน้ำด้วยนะคะและเดี๋ยวจะครบรอบเจ็ดสิบหกปีของเรือดำน้ำเราด้วยนะคะวันนี้ผู้ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยนะคะท่านพลเรือตรีวิเลิศสมาบัติค่ะท่านเป็นผู้บัญชาการกองเรือดำน้ำกองเรือยุทธการของกองทัพเรือค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะต้องพูดกันก่อนว่าตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาเนี่ยกองเรือดำน้ำของเราเนี่ยไม่มีเรือดำน้ำสำหรับการประจำการอยู่แล้วนะคะแต่ในปัจจุบันก็มีความพยายามที่จะจัดหาเรือดำน้ำเพื่อมาใช้งานอยู่นะคะคงต้องถามจากทางท่านวิเลิศก่อนนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานของเรามีภารกิจในการรับผิดชอบยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับกองเรือดำน้ำเราเนี่ยเพิ่งตั้งขึ้นมาได้ ตั้งตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เองนะครับเพิ่งตั้งได้มาปีครึ่งเอง
ค่ะ
ครับเพื่อจะรองรับการมีเรือดำน้ำ
อ๋อ ค่ะ
เป็นการยุบแล้วกลับมาตั้งใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลังจากที่ยุบไปนะเจ็ดสิบหกปีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อเพื่อที่เพื่อที่จะมีมีเตรียมการในการมีเรือดำน้ำนะครับเรามีหน้าที่ในการเตรียมเกี่ยวกับเตรียมองค์ความรู้นะครับเตรียมโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาการปฏิบัติการใต้น้ำ ให้ ให้ถึงวันหนึ่งเมื่อเราพร้อมที่จะมีเรือดำน้ำ กองเรือดำน้ำก็พร้อมที่จะมีเรือดำน้ำและใช้เรือดำน้ำ
ก็คือพอเรือดำน้ำมาจะได้ใช้
อืม
ใช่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 เลยได้เลย
เป็นใช้งานได้เลย ค่ะถามทางท่านวิเลิศนะคะว่าเรือดำน้ำทุกวันนี้เนี่ยถ้าหากเรามี
ค่ะ
ครับ
จะใช้ประโยชน์ในด้านใดอย่างไรบ้างคะท่านคะ
อ๋อเรือดำน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเป็นด้วยตัวของเขาเองเนี่ยเขามีศักดิ์ในการทำสงครามสูงในฐานะทหารนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ประโยชน์สูงสุดก็คือมีไว้ป้องปรามเพื่อไม่ให้เกิดสงคราม
ป้องปราม
ถ้าป้องปรามเพื่อไม่ให้เกิดสงครามถ้าเรามีเรือดำน้ำเนี่ย การที่จะมีประเทศอื่นที่จะ คิดไม่มีดีมีร้ายต่อเราจะต้องจะต้องคิดหนัก
เกรงใจอืมจะต้อง
จะต้องคิดหนัก
อืม
ย้ำ
จะต้องคิดหนักแม้ว่าจะมีกองเรือที่ใหญ่กว่าเราก็ตาม
ยำเกรง
ค่ะ
เพราะด้วยศักยภาพของเรือดำน้ำเนี่ยมันมีศักยภาพในการทำสงครามสูงนี่คือในยามสงครามในยามสงบที่ป้องปรามการการการเกิดสงครามนะครับ
ค่ะ
แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ด้วยความไม่มีตัวตนของเรือดำน้ำมีเราสามารถใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่าง
อืมยังไงบ้างคะ
ใช้ใช้ในการเฝ้าตรวจก็ได้นะครับ
ค่ะ
ใช้ในการเตรียมพื้นที่เมื่อเมื่อมีเมื่อเมื่อมีสถานการณ์ไม่ปกติก็ได้ใช้การเฝ้าตรวจเช่นสมมติว่าเราต้องการรักษาผลประโยชน์ของชาติในทะเล
อืม
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มีการกระทำ
อ๋อ
ผิดกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราส่งเรือผิวน้ำไปเนี่ยเขาเห็นว่าเรือเรือผิวน้ำมาเขาก็ไม่ทำอะไรเราก็ไม่รู้
เห็นแน่ นะคะ
แต่ถ้าเรามีเรือดำน้ำเราโผล่เฉพาะกล้องขึ้นไปเนี่ยไปถ่ายรูปไปดักจับไปอะไรได้เขาไม่รู้แล้วนั่นคือหลักฐานได้
อืม ค่ะ
หรือเราแจ้งให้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 เรือผิวน้ำไปตรวจจับทีหลัง
อ๋อ
นอกเหนือจากการสร้างเสริมความแข็งแกร่งของกองทัพแล้วเนี่ยค่ะ
ก็ได้ ครับ
ยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆไหมคะ อย่างเช่นเรื่องของการสำรวจทรัพยากรหรือว่าด้านของการศึกษาเนี่ยค่ะ
อ่าครับเรื่องของการสำรวจเนี่ยครับเราเนื่องจากเรือดำน้ำเนี่ยไปใต้น้ำเพราะฉะนั้นเราจะสำรวจสภาพอุทกศาสตร์ได้ดีได้ดีพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องเรื่องเรื่องเสียงใต้น้ำซึ่งเราเนี่ยหน้าที่อันหนึ่งของกองเรือดำน้ำคือต้องเก็บข้อมูลเรื่องเสียงใต้น้ำเพื่อเตรียมในการทำสงครามเรือดำน้ำนะครับเราต้องเราต้องมีข้อมูลเรื่องเสียงใต้น้ำการเดินทางของเสียงใต้น้ำในพื้นที่ต่างๆนี่จะไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
และตัวนี้เป็นตัว ตัวแปรผันในการปฏิบัติการเรือดำน้ำหรือการปราบเรือดำน้ำเพราะฉะนั้น ทุกประเทศต้องมีข้อมูลพวกนี้อยู่
อืม
ถ้าเรามีเรือดำน้ำเราสามารถเก็บข้อมูลพวกนี้ได้
อืม
ค่ะ
นี่นะครับในการเก็บข้อมูลอันนึงแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
อีกอันนี้จะถามว่ามีประโยชน์ด้านการศึกษาไหมโอ้โหมีประโยชน์อย่างมากเลยครับการฝึกหัดศึกษาของเราเนี่ยในการปราบเรือดำน้ำเนี่ยเราจำเป็นต้องมีเรือดำน้ำ
อืม
เพราะไม่งั้นเราฝึกไม่รู้จะฝึกกับเป้ามันไม่มีเป้าให้ฝึกเหมือนนักฟุตบอลมี
ค่ะ
ค่ะ
ลูกบอลให้เตะอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในการฝึกหัดศึกษาต้องต้องมีเรือดำน้ำนอกจากฝึกในประเทศเราแล้วเนี่ยในการฝึกกับต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเรายังช่วยส่งเสริมกันได้ด้วย
อ
ครับ
ื
ค่ะ
ม แสดงว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีนักดำเรือดำน้ำรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
เมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปว่ากองเรือดำน้ำเรานี่มีหน้าที่ เตรียม
หากมีเรือมา
เรื่องเรื่ององค์ความรู้
ค่ะ
หากมีเรือมาในการเตรียมองค์ความรู้เนี่ยปัจจุบันนี้เราส่ง นายทหารเรือเราเนี่ยไปฝึกอบรมอยู่ที่เยอรมันสิบแปดนายนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่เกาหลีสิบนายนะครับ
ค่ะ
ดีดีดี
เราเราเตรียมการไว้ตลอดนะครับเผื่อ
ค่ะ
ค่ะ
เผื่อสักวันหนึ่ง
ค่ะก็พร้อม
อืม
ครับพร้อมครับ
นะคะคราวนี้ในส่วนของโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบหก ปี
ครับ
ของวันเรือดำน้ำไทย
ครับ
เรามีการจัดงานยังไงบ้างไหมคะท่านคะเพื่อให้ประชาชนได้เห็นถึงความสำคัญของเรือดำน้ำเรา
ครับไอไอวันเรือดำน้ำนี่เราเรามีมาทุกปีนะครับสี่กันยานี่เรามีมาทุกปีเนื่องจากว่าที่สี่กันยานี่เป็นวันที่ธงราชนาวีขึ้นไปโบกสะบัดอยู่บนเรือหลวงมัชฌานุ
ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของกองทัพเรือและของคนไทยเป็นอย่างมากเมื่อเจ็ดสิบหกปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ปัจจุบันแม้ว่าจะไม่มีเรือชุดนี้แล้วก็ตามแล้วก็ยังดำรงวันที่สี่กันยากันยายนเนี่ยในการจัดวันเรือดำน้ำให้กับ นักดำเรือดำน้ำเก่าๆนะครับที่อาจยังยังมีหลงเหลืออยู่ไม่กี่ท่านแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอายุมากแล้วเนี่ย ได้เข้าได้มาพบปะสังสรรค์ได้มาพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกัน
อืม
แล้วก็ได้มาเจอกับนักดำเรือดำน้ำรุ่นใหม่ เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับขณะเดียวกันก็เป็นการทำบุญอุทิศกุศลให้กับนักดำเรือน้ำที่ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นว่าในส่วนของนิทรรศการก็จะมีจัดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เด็กๆที่จะไปพร้อมผู้ปกครองเนี่ยค่ะ ถ้าไปที่นั่นแล้วจะได้ชมอะไรบ้างคะในส่วนของนิทรรศการ
ครับ เราเราจะมีนิทรรศการเกี่ยวกับ เรือดำน้ำของเราในอดีตประวัติที่ผ่านมาแล้วก็ความสำคัญของเรือดำน้ำการปฏิบัติการเรือดำน้ำตลอดจนการเตรียมการต่างๆของกองเรือดำน้ำในปัจจุบันจะเห็นภาพของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บก.กองเรือดำน้ำที่กำลังสร้างอยู่
ค่ะ
ที่สัตหีบนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นภาพของการพัฒนาการเรื่องเรื่องการปฏิบัติการใต้น้ำรวมกระทั่งเราเราจะมีคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็น simulator นะครับให้ให้ ให้ประชาชนนี่ได้เห็นว่าการปฏิบัติการเรือดำน้ำมันเป็นยังไงลักษณะตามมันเป็นครับ
อืม ได้ทดลองขับด้วยไหมคะ
ได้ไม่ไม่ไม่ถึงกับทดลองขับเพราะมันต้องอย่างนั้นมันอย่างนั้นมันต้อง simulator ใหญ่ไม่เป็น
หนูนึกว่าเป็นเหมือน simulator ที่แบบว่าให้ทดลองขับได้แบบนั้น
เป็นเป็นคอมพิวเตอร์ซึ่งจะแสดง ให้เห็น
การทำงาน
ว่าว่าการทำงานของการการปฏิบัติการของเรือการตรวจจับของเรือดำน้ำต่อเป้าเรือผิวน้ำมันเป็นไง
อืม ค่ะ
การได้ยินเสียงเหมือนในหนังที่เวลาได้ยินเสียงปิ้งเหมือนในหนังอย่างนั้น
<laughs>
มีให้ฟัง
เป็นยังไงมีให้ฟังมีให้เห็นครับ
อ๋อค่ะ
น่าสนใจแล้วก็
ครับ
ค่ะ
จัดกันที่ไหนล่ะคะท่านคะ
จากที่
สถานที่
ราชนาวิกสภาครับราช
ค่ะ
ค่ะ
นาวิกสภาตรง
เลยศิริราชไปหน่อยหรือเปล่าคะ
เลยศรีราชไปหน่อยก่อนถึงหอประชุมติดหอประชุมตรงนั้นนะครับ
ติดกับหอประชุม
ค่ะ
ติดหอประชุมกองทัพเรือครับ
กองทัพเรือที่ใหญ่โตนะคะ
ครับ
ค่ะ
เราไปชมได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะท่านวิเลิศคะ
ครับครับ ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายโมงครับ
เก้าโมง
ค่ะ
ครับ
ครึ่งนะคะ ก็เริ่มลงทะเบียนจะได้รับสองสิ่งนี้ค่ะพี่ปุ๊ก
โอ้โห
พาเด็กๆไปได้นะคะจะเป็น
เท่มากเลยนะคะ
แผ่นรองเมาส์นะคะ กับนี่เป็นทำไดนะคะ ทำไดนี่พิเศษ เพราะว่าถ้าไปเสียบเปิดข้างใน
เป็นรูปเรือดำน้ำ
รูปเรือดำน้ำน่ารักเชียวนะคะ แต่ว่าถ้าเปิดไปด้านในก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวของเรือดำน้ำที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ของเด็กๆด้วยนะคะ
ใครอยากได้ต้อง
ต้องไปลงทะเบียน
สี่กันยายน
ใช
ครับผม่
ไปลงทะเบียนไปร่วมงานเห็นบอกว่า
ค่ะ
ครับเรียนเชิญ
ณจุดนี้อนาคตจะมีการพัฒนาเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยเหรอคะท่านคะ
อ๋อพิพิธภัณฑ์นั่นคือในอนาคตอัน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 ไกลพอสมควรตอนนี้เรามีอยู่แล้วนะครับพิพิธภัณฑ์ทหารเรือที่ที่สมุทรปราการนะครับที่ตรงข้ามกับโรงเรียนในเรือตรงนั้นจะมีสะพานเดินเรือของเรือดำน้ำตั้งอยู่
ค่ะ
สามารถไปดูได้เลยครับปัจจุบันนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะในส่วนนี้ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนที่ชมรายการอยู่นะคะใครมีลูกหลานหรือแม้แต่มีความสนใจนะฮะการไปร่วมงานในวันที่สี่กันยายนเนี่ยจะเปิดโลกทัศน์ขนาดไหนคะท่านวิเลิศคะ
เอ่อจะ เขาจะได้ทราบความความรู้จะมีความรู้และทราบความเป็นจริงของของลักษณะน่านน้ำของอ่าวไทยเรา รู้เกี่ยวกับเรื่องว่าไอไออีกศาสตร์หนึ่งคือการปฏิบัติการใต้น้ำเสียงใต้น้ำมันเดินทางยังไงมี
ค่ะ
อืม
เสียงยังไงเขาจะได้ทราบซึ่งไม่เคยทราบมาก่อน
เสียงใต้น้ำสำคัญอย่างไร
ครับ
ใช่ไหมคะ
จะได้มีความไม่มีความรู้ที่ผิดผิดว่าอ่าวไทยน้ำตื้นเรือดำน้ำปฏิบัติการได้หรือไม่ความไอไอความเชื่ออย่างนี้มันจะได้ลบลบไปเสียทีหนึ่ง
ลดได้ไหมคะ จริงๆ
จริงๆเรา
คือมันปฏิบัติ
แล้วได้
ได้ไหม
การได้แน่นอน
อื
<laughs>
มให้ชัดเจนให้
ให้
ค่ะ
ชัดเจน
ชัดเจนเลยครับจะได้ลบความเชื่อไอ้ไอ้ไอ้แบบนี้ไปเสียทีฮะ
นะคะ
ค่ะ
ถามเป็นความรู้นิดหนึ่งนะคะท่านวิเลิศอย่างในประเทศกลุ่มอาเซียนด้วยกันเพราะเดี๋ยวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะคะ
ครับ
มีประเทศไหนที่เขามีเรือดำน้ำบ้างแล้วคะท่าน
ปัจจุบันนี้ประเทศที่มีเรือดำน้ำแล้วก็มี สิงคโปร์นี่มีหกล
โอ
สิงคโปร์มีห้กลำ
ำครับมาเลเซียนี่มีสองลำ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อินโดนีเซียมีสองกำลังจะต่อเพิ่มอีกสาม
อื
อ๋อเขาต่อเองได้
ม
ไม่ไม่เขาต่อที่เกาหลีครับ
ด้วย อ๋อสั่งต่อ
ต่อที่เกาหลีหนึ่งลำตามแผนเขานะครับต่อเกาหลีหนึ่งลำแล้วต่อเองในประเทศอีกสองลำ
ค่ะ
อ๋อค่ะอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์มีแล้ว
นะครับ เวียดนามหกลำ
โอ
เวียดนามเขาจำเป็นต้องใช้สูง
้
หกลำลำ
อืม
ค่ะ
ใหญ่ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ลำใหญ่ด้วยครับ
อืม
เขาอยู่ตรงนั้นเขาก็ควรต้องใช้เยอะนะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะแต่ว่าสำหรับ พม่าก็ดีลาวก็ดีกัมพูชาก็ดียังยังไม่มีโดยเฉพาะลาวนี่ยิ่งไม่ไม่มี
พม่า พม่านี่มีแผน ที่จะมีเหมือนกันนะมีการศึกษาเหมือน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 เราเหมือนกันครับเตรียมเตรียมเตรียมการที่จะมีเหมือนกัน
ถึงแม้จะไม่มีศึกสงครามนะคะแต่ว่าเครื่องมือเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการหาความรู้แล้วก็เพิ่มพูนศักยภาพให้กับกองทัพวันนี้ต้องขอบคุณท่านวิเลิศมากนะคะขอบพระคุณมากค่
นะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้บัญชาการกองเรือดำน้ำนะคะกองเรือยุทธการของกองทัพเรือค่ะ
ค่ะ
และเดี๋ยวช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมคะเราก็จะไปติดตามเรื่องราวนะคะของผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างดีนะคะมองเห็นสิ่งที่เป็นปัญหาในสังคมโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุค่ะเกิดอุบัติเหตุขึ้นง่ายนะผู้สูงอายุเข้าห้องน้ำก็ลื่นได้นะเดินเหินบางทีก็หกล้มได้วิธีที่จะแก้ปัญหาได้ก็คือจัดหารองเท้าที่เหมาะสมนะคะกับผู้สูงอายุเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดกันค่ะ